แฟนคลับของกระทิงกรี๊ดสนั่นค่ะ โปรโมทละคร4เรื่อง4รสชาติสำหรับเรื่องภูตแม่น้ำโขง อ้ายค่อยฮักเจ้า โปงลางฮักออนซอน และ 18 มงกุฎสะดุดเลิฟผ่านกิจกรรมวิก3 on Tour ม่วนคักคักฮักซิ่งแซบซึ่งมีคุณชนัญญา รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักงานตลาดเอง เป็นตัวแทนบริหารของช่อง 3 นำทีมมาแจกจ่ายความม่วนสุดพิเศษ ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุดรกันค่ะ โดยทางด้านของพลตำรวจเอกนายกเทศมนตรีตำบลนาข่า และคุณอาคม ประธานตลาดผ้านาข่า เป็นตัวแทนต้อนรับผู้บริหารและทีมงานที่เริ่ม on tour ครั้งแรกค่ะ โดยทีมนักแสดงตัวจี๊ดจากละคร4เรื่อง4รสชาติ เปิดมาด้วยขบวนกองยาวและสีเสื้อชุดที่ colorful นำทัพมาโดยทีมเสื้อเหลือง ไม้บริษอุ้ม อิสยา และยังมีคนอื่นๆอีกมากมายค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า สีฟ้าเองก็ไม่ยอมแพ้ มีไอซ์พานุวัฒน์ธัญพัฒน์โก โกศินทร์มอสจรุพัฒน์แซกชุมแพ ทีมสีเขียวเองเด่นคุณงามเนตร คุณติตะ คุณแป้งสรัญชัดจากโปงลางฮักออนซอน ทีมเสื้อชมพู คุณเพชรธกฤษจูเนียร์แฟนๆชาวอุดรนั้นต่างติดตามกันอย่างมากมาย แต่ละเรื่องม่วนซื่นรอติดตามรับชมกันได้ค่ะ